มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จงอางยักษ์โผล่บ้านพักคนงาน คอหวยแห่ตีเลข เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 15 ตุลาคม เจ้าหน้าที่มูลนิธิใต้เต็กตึงสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช รับแจ้งขอความช่วยเหลือเหตุงูจงอางขนาดใหญ่ บุกบ้านพักคนงานโรงไม้ ย่านตลาดเสา เขาฝ้าย ท้องที่หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบช่วยเหลือ เมื่อถึงที่เกิดเหตุบริเวณบ้านพักคนงานหลังโรงไม้ สิชลค้าไม้สาขา 2 เลขที่ 96/8 พบกับนายนพรัตน์ ยาวโนภาส อายุ 31 ปี รีบพาเจ้าหน้าที่ไปด้านข้างกำแพง พบสุนัข 3 ตัวกำลังเห่ากรรโชก ไล่งูจงอางอยู่บริเวณกองไม้ริมกำแพง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบงูจงอางซุกอยู่ใต้กองไม้นะคะ จึงช่วยกันเคลียร์กองไม้เศษสังกะสี พบงูจงอางขนาดใหญ่ พยายามเลื้อยหนี ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะใช้บ่วงคล้องจับที่งูจงอางได้สำเร็จ วัดความยาวได้ 4.5 เมตร จึงนำใส่กระสอบไปปล่อยป่าค่ะ สอบถามนายนพรัตน์เล่าว่าระหว่างพักผ่อนในบ้านสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่ากรรโชกเสียงดัง จึงออกมาตรวจสอบพบงูจงอางถูกสุนัข 3 ตัวล้อมไว้ ก่อนที่งูจงอางจะฉวยโอกาสจังหวะฝูงสุนัขเผลอเลื้อยไปซุกใต้กองไม้ข้างกำแพง จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ ส่วนสาเหตุคาดว่างูจงอางน่าจะหนีน้ำท่วม อย่างไรก็ตามชาวบ้านหลังทราบข่าวนะคะ ว่าพบงูจงอางขนาดใหญ่ ไม่พลาดตีเป็นตัวเลขค่ะ ทั้งความยาว 4.5 เมตร บ้านเลขที่โรงงาน 96/8 และเลขที่ 10 หลังเสื้อกีฬาของเจ้าหน้าที่ที่จับงูจงอางตัวนี้เสี่ยงโชค ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ